สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องไสวchannel นะครับเนาะมื้อนี้ไสวchannel ก็ได้มาหาปู่ นบนะครับ คืองวดก่อนนี่ปู่นบ ที่มาเว้ามาบอกนะครับนะว่าถ้าจุดเลขธูปนะครับ ถ้าขึ้น4หัน ช่อง นั่นสิดัง ถ้าขึ้นหาช่องไสวchannel สิดังว่าซั่นว่าบาดนี้ก็เลยมาขึ้นหา2ตัวขึ้น4หา2ตัวนะครับ ที่มาของเลข4หานะครับนะ แล้วก็เพิ่นมาเฮ็ดไอ้ วนใส่มือไสวchannel นะครับ ก็เห็นเป็น4หานะครับเนาะ เห็นเป็น4หาแล้วก็มาเข้ากับเลขจุดธูปพร้อมนะครับเนาะก็เลย มันตรงกันครับกับบ่คิดว่านะครับไสวchannel ก็ลืมไปเลยครับบ่คิดบ่พ้อเลยครับว่ามันเป็นที่เป็นตัวนี้เนาะครับเนาะเพราะว่า ก็ตั้ง เฮาตั้งใจมาตั้งแต่ว่าเฮาบ่ เป็นหยังคือลืมกับเขาบ่เข้าใจคือกันครับ แต่ว่าคลิปก็ออกไปแล้วนะครับเนาะ คลิปก็ออกไปแล้วก็ตรงๆครับ4 5ตรงๆนะครับเด้อแล้วก็เลข3ตัวปู่เพิ่นเขียนให้นะครับเนาะก็เข้าอีกครับ บนก็เข้านะครับล่างก็เข้าเด้งวดเมื่อกี้นี่บ่แม่นว่าบ่เข้าเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับ แต่ว่าไสวchannel ก็ลืม คิดบ่ออกเลยเพราะว่าแล่นนำคลิปเฮ็ดคลิปหลายก็ย้านเจ้าของไปบ่ผ่านนะครับไปคลิปเฮ็ดคลิปนั่นคลิปนี้ไปก็เลยลืมเลขที่ว่ามาเอากับเพิ่นนะครับเนาะอันบัดนี้ก็เฮาก็มาฮอดมาถึงแล้วบัดนี้ก็สิมาตามต่อว่ามื้อนี้เพิ่นสิให้เฮา ไปพิจารณาว่าเป็นตัวใดครับเฮาก็ต้องตามไปเนาะครับเนาะว่าFC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไสวchannel นะครับเด้อไสวchannel พาสิพาตามหาเลขเด็ดๆต่างๆ กดไลค์กดแชร์ไว้ครับคลิปดีๆที่ส่งตรงถึงบ้านท่านนะครับเนาะก็ตามมาครับบัดนี้ไสวchannel สิพาเข้าไปครับว่าสิได้ตัวใด เนาะครับเนาะไปตามไสวchannel ไปครับ ปึ๊บเอา
สาธุเจริญสุขสาธุเจริญธรรม
ครับสวัสดีครับปู่ครับ
ก็คือเนาะก็คืองวดมังหันนี่ปู่ก็ให้ไปจุดธูปเนาะ
ครับครับ
ก็ตามจริงแล้วก็คือ ปู่ก็บอกแล้วว่าเป็นแค่แนวทางที่ เป็นแนวทางให้กับผู้ที่มักแสวงโชคลาภ มักแสวงดวงเรื่องดวงบางคนนี่ ซื้อเลขก็บ่เคยถือบ่หยังบัดนี้คันว่าเลขของปู่มันเข้าหามันถืกตาถืกใจ
ครับ
ก็อาจสิได้ในตัวนั้น
ครับ
บุญพานำโชคเนาะ
ครับ
ก็พอดีก็ถือว่า ไผได้ก็ถือว่าให้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานละ เอา ส่วนมื้อนี้ปู่ก็เฮ็ดมะเขือขึ้น
ครับ
เฮ็ดมะเขือขึ้นส่วนมากเขาสิเฮ็ดกันคือคนตาย เขาสิเอาไปวางไว้หน้าโลงศพ ว่าเลขผีเนาะแต่บัดนี้เฮาบ่แม่นเลขผีเฮาบ่เฮ็ดจังซั่น เฮาขอมันดิบๆจังซี่ล่ะคำว่าดิบๆคือหยัง ดวงคนเฮามันบ่เสมอภาคกัน มะเขือนี่คำว่ามะเขือ มากเขือ มันก็คือคำว่า โชคลาภมะเขือนี่มันเห็นบ่มันเป็นห้าแฉก
ครับ
ห้าแฉกได้นี่
อืมโอเค
เนี่ยเห็นบ่มันก็คือดาว
ครับ
ห้าแฉก
มันก็คือดาวดาวหนึ่ง
ปริศนาธรรมหรือเปล่าครับปู่
เนี่ยเป็นปริศนาให้เฮาคักๆนี่แหล้ว
ครับห้า
อืม
บางคน
แฉก
หาแฉก
ห้าแฉกนี่ ห้าแฉกคือหยังบัดนี้ รูปนามกายสังขารวิญญาณคนเฮามันบ่ล่ะมันก็เปรียบเท่า
ครับ
เราคนเฮาตายไปแล้วมันอยู่ไสมันก็ศูนย์
อ๋อมันก็ศูนย์
อ้าว 50
มันก็ศูนย์ไปเลยบัดนี้ ดังนั้นนี่ก็ให้พิจารณาเป็นหลักธรรม แต่ว่าคันออกจากหลักธรรมแล้วคนเฮานี่เกิดจากหยังเกิดจากกิเลส กิเลสคือหยังเด้บัดนี้ก็คือความอยากถือเลข เปิดแวบขึ้นมา
อืม
อ้าวเปิดราคาบาทนี่
บาดนี้ตัวใดน้อบัดนี้คันบ่เห็นเอาแป้งใส่
จุ่มแป้ง
เอาแป้งจุ่มใส่
อืม
แป้งจุ่มใส่บัดนี้ เสร็จแล้วเฮากับพุทธังเปิดให้ได้เด้อพระมังเปิดให้เด้อ ตายายตาสีตาสายายกะลีตีกะลาเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานผู้ขาเจ้าผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์ มาทางเบิกทรัพย์หน้าขี้ก็ดีกล้าผ้ารวยก็ดีพ่อไว้ปากหมาผ้ารวยก็ดีโอปอผ้ารวยก็ดีเนาะ ใครเห็นตัวใดก็คอมเมนต์คันเข้ามาโอ้นั่นเพิ่นดินได้เสยตุยอยู่หั่น
อ๋อบ่ทันได้ตาย
วันได้ตาย เอา
ตัวใดเนาะค่ะ
ตัวใดเนาะใครเห็นตัวใดคอมเมนต์มาให้ปู่เบิ่งในเด้อ งวดที่แล้วไปเฮ็ดอยู่หนองหาน คุณสอนกับคุณนก อันอิหยังก็ง่วงง่วนี่ล่ะ
เอามาติดกันบ่ได้บ่ค่ะ
พังงัวเพิ่นได้กัน
อันยับมาติดกันได้บ่ปู
4554ฮะ
บ่อัน สองหน่วยติดกัน
เอาสองไว้ติดกันจังซี่บ่
ค่ะจ้า
เฮาก็ไปหาแต่ เห็นบ่
ไม่เห็นอะไรเลยครับปู่
พุทธังเปิดธรรมังเปิดภูเขาว่างไว้เสนี่เด้อ
ไม่เห็นอย่างเลยครับ
บ่เห็นว่าซั่น
สหัสนินโทเทวินโททิพจักขุงวิเสทายพุทธังเปิดพระธรรมังเปิดพระสังฆังเปิด เปิดพระเนตรเปิดพระทิพย์เปิดพระจันทร์นะมานีมานะมานีมานะทาริติพุทธัง เปิดแล้วธรรมังเปิดแล้วสังฆังเปิดแล้วเปิดโชคเปิดลาภเปิดโชคเปิดชัย เปิดให้ลาบัดนี้เอา
ปู่เปิดให้แล้ว
มาเด้อนางเอ๋ยอีตาล่ามแม่นั่งกาลักแม่นั่งกาหลงแม่นั่งกามีทั้งหลายผู้ขาเจ้าขอนางแม่ทั้งหามาประสิทธิ์ประสาทผู้ขาเจ้าสิขอโศกขอลาภให้ลูกให้หลานผู้ขาเจ้าให้มีโชคให้มีลาภให้มีให้ถือเลขถือเบอร์กันเด้อให้ได้สมสิบบ้านซาหาบ้านเลือ นี่เปิดให้แล้วบัดนี้ส่องกันเอาบัดนี้พูดลงไปหาส่องทางใต้ไปบัดนี้
เอาเปลี่ยนกันสองเอาเลยรอมะเขือกับทูบ
โชคเปิดลาภให้
เอาอันนี้คือบักเขือนะครับเด้อปู่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งโปรดใช้
ว่านมาแม่
รอมะเขือกับทูบ
วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อเพราะว่า
เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่ง
เฮาเบิ่งลงไปว่าเป็นเลขตัวใดเฮาก็เบิ่งเอาเด้อ
อธิบายคลิปใหม่เลยนี่
ให้เบิ่งเอา ว่าเป็นเลขตัวใดเนาะครับเนาะแล้วก็
ถ่ายเลย
ค่ะบัดนี้แอดมินก็สิเสี่ยงทายนะคะ
เดี๋ยว สิขยายให้ครับสิขยายให้
ปู่นพเพิ่นให้เสี่ยงทายใหม่วิเศษเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็สิเสี่ยงเบิ่งว่าถูแป้งลงไปนี่สิเกิดตัวเลขบ่เนาะค่ะเนาะ
นะ ชัดเจนบ่ครับบัดนี้ ชัดเจนแล้วเนาะ ขยายให้ชัดเจนแล้ว เอาบัดนี้เห็นตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณการรับชม
ทำปากเขาอะเอาเวลาเราหันมาถูไทย
อันนี้คือเป็นเลขบักเขือของปู่เนาะครับเนาะแล้วปู่เพิ่นจะไปจุดธูปมงคลครับคืองวดก่อนกับจุดธูปมงคลจุด
นอนก็นอน
เสี่ยงทายคือกันครับว่าคันมี4มี5พอไว้สิดังโป้งโป้งรถพอไว้บ่เอา เอาอยู่ครับอยากดังโพดเลยลืมเลขไม่เป็นหยังดอกนี่ โอ้ยจากเอาบัดนี้สิเพชรภาพนิ่งให้ครับนะ ครับอันนี้ก็เข้าสู่โหมด ภาพนิ่งเนาะครับเนาะให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อพอไว้เบิ่งแล้วก็เห็นเป็นเลขหานะครับนี่เห็นเป็นหา เห็นเป็นหาครับเห็นเป็นหนึ่งนะครับเด้อเอาตามตาเจ้าของเบิ่งเนาะครับเนาะ เห็นอยู่ใส่เลขหาที่ เห็นอยู่ในบักเขือนี่แหละครับ <laughs> เอาสิให้เบิ่งนะครับเนาะว่ามันเลขมันอยู่ตรงไหนเอาครับก็กดใช้วิจารณญาณนะครับเด้อเอาตัวเลขที่สรุปออกมานะครับบาดนี้ได้ซ้ำนี้นะครับเนาะ มีเลขธูปอยู่นะครับเนาะได้เป็น751ครับแล้วก็เลข ธูปนะครับเนาะเลขบักเขือสรุปมาได้751ครับเลขธูปมัน ปู่เพิ่นเขียนไว้ให้750นะครับเนาะแล้วก็ อยู่เลขธูปเลขหนึ่งหันมันเป็น62อยู่ใส่ละธูปคู่ไทยเบิ่งว่าสิว่าอีกเด้โอ้ยลืมถ่ายธูปไปเบิ่งเนาะเอาเป็นตัวเลขนี้แหละครับค่อยชั่วดีกว่านะครับมักเล่าก็เอาเล่ามักน้อยก็เอาน้อยนะครับเด้อ อันนี้ เอาง่ายๆหรอกนะครับเนาะไปซ่องหลายมันตาไล่ครับ เอาอยู่ในกระดาษนี่แหละ อยู่ที่บูนพเก้าเพิ่นเฮ็ดให้มาแล้วนะครับได้ก็ได้ตัวนี้ออกมา ก็เฮาก็ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ โอ้ยพอไว้นี่เฮ็ดง่ายๆเนาะ บ่เบิ่งบ่ให้เบิ่งในบักเขือล่ะครับตีเอาบักเขือเลยครับเด้อเป็นว่าสิเป็นตัวใด ตีเอาเบิ่งเอาครับ ตาไปตามันตา ผู้ใดก็เห็นก็ได้ตัวใดก็เอาตัวนั้นนะครับอย่าสิมาเสือทั้งแอดมินไรล่ะแอดมินก็เห็นจังไดก็ว่าไปจังซั่นเด้ เห็นตามตาเจ้าของเห็นนะครับเนาะ ก็เห็นตัวใดก็ว่าไปแบบนั้น ขั้น FC เห็นตัวใดก็เอาตัวนั้นนะครับเด้อ วาสนาบุญเฮามันบ่คือกันเนาะครับเนาะ ตั้งแต่งวดที่แล้วปู่นพเก้าเพิ่นให้แท้ๆ4หาแท้ลืมนะครับ ลืมครับลืมมิดอ่อนซ่อนเลย4หาครับ72ทั้งบนทั้งล่างซ้ำครับนะงวดนี้ก็เลยมาตามต่อให้เนาะครับเนาะอันนี้บ่ลืมครับบัดนี้บ่ลืมเบิ่งคักๆเด้อครับเด้อ เบิ่งคักๆแล้วก็ใส่วิจารณญาณการรับชมสำหรับที่นี้ก็ให้มีโชคลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไสวchannel นะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ